งมเขียด งมเอาในน้ำ เห็นได้ปะ ไหนดูสิ โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยนะ <laughs> ใหญ่ด้วย
เออ น้องน้ำได้เฉยนะ
โอ้ มือกาวเนาะ งมเก่ง
มือกาว มืองมเขียด
ขาคอง ขาคอง นี่ มาอีกแล้วตัวหนึ่ง
นั่นๆๆๆ
ไหนอะ
ไปแล้วนู่น
มืองมเขียด มืองมเขียด
เออ มักแบบนี้ละ
ได้บ่ ได้อีกแล้ว มืองม มืองม มือจับ มันกระโดดลงน้ำพี่น้อง
ทันปานใดนะ
เขียดน้อยเนี่ย เขียดน้อยทันมัน
มันกระโดดน้ำ
เบิ่มนั้นดองปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
บ่ได้หักแข้งบ่
บ่ อีแม่ว่า โอ้ย ลาวอะ
มืองม
อันนี้ตัวเล็กนะนี่
ไหนอะ มืองมอีกแล้ว
เอาฮะ
เล็กใหญ่ เล็กใหญ่เอาหมด
เขียดน้อยให้แกงให้แซ่บแล้ว
กินเขียดน้อยเลยแซ่บ
อ่อมใส่ผัก
เยี่ยม เยี่ยม จุด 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 เออ โอ้โห มึงนอนทากูอยู่นี่เนาะ
ได้ปะ
รีบเข้าหูเฉย
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ เข้าหูเฉยเว้ย
เลาะห้วยพี่น้องหาเก็บเขียด ห้วยกับน้ำกับสิแห้งแน่ ใส่ได้ตัวใหญ่ปะ
เขียดขาค่ำ
โอเค
หักแข้งกันบ่ได้กินเลย
ได้ปะ ทันปะ ทันปะปู
ตกลงมึงสิขึ้น มึงสิลง
ทันไม่ทัน
ขึ้นแล้วมึงสิลง มนต์นี่มุนบ่ได้นี่ นี่ไงล่ะ
บ่ทันแล้ว ไปแล้ว
เออ เบิ่ง
ได้ปะ หนึ่ง
นี่ล่ะ
ไปแล้ว
เต้นขึ้นเต้นลงซ้ำกันนะบ่ให้ลูกปู่ ต้องรอมาขึ้นกำแพงแบบนี้เนาะ
ได้บ่ น้ำ
อ๋อ เห็นปะ
คูบน้ำหรือคูบเขียด ไหน เออเฮ้อ ตัวใหญ่อยู่
น้ำมันถูกเพียดกว่า
เขียดเขียด
ปูมันได้นะเฮ้ย
มันเก่งเนาะมัน
เจ้า ยานมันบ่ยานมันพยานเจ็บมันได้เขตใหญ่
ไวเนาะ น้ำมันแบบระยะ
กลัวไม่ได้เขียด น้ำบ่ยาน ยานบ่ได้เขียด
เสียงนั้นก็ดีเสียงเขาเสียงนั้นคือตะปู ปูมันเลยเฮ้ย
ออกของใหม่พร้อมเด้อผวนเพิ่น ลงทุนซื้อของใหม่พร้อมแล้วมื้อนี้
โอ้โน คุมอยู่ดอก
มาไต่เขียด ลงทุนซื้อของใหม่พร้อม
คุมเก่งอ่ะคุมอยู่ดอก
ได้บ่
แต่ท่านเกียดน้อยเนาะค่ะ เกียดใหญ่ <laughs> คุมบ่เก่ง คุมบ่เก่งคือปู
ปูเขาบ่ย่านน้ำ
ยานน้ำค่ะ เกียดเป็นมันดินด้วยนี่
ที่เล่นพวกนั้นเลย
ได้บาทนี่ขึ้นมาที่ได้วันนี้
อยู่จังได้
ตาน้ำขึ้นมาเทิงที
โอเคตัวนี้ก็ปุดไปปุดมาเอ้ยไม่
ได้บ่ ได้ไหมได้ไหม ได้บ่ได้บ่
ลงเลยพี่ ได้อยู่
ได้ปะ
โอ้ผิดยาวจ้ะ
ทันมันบ่ล่ะบ่ทันบ่ทัน
ไม่ใช่ผมก็บอก เอา เห็นได้ยังผิดมา
ทันบ่ นี่นำเอาจนได้ นี่ เป็นได้เป็นได้ มือกาวมือจับเขียด
ดีนะเก่ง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 
โอ้นี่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  กำลังขุมได้ได้ได้เต้นลงขุมมาเออ
ปูนาบ่ย่านน้ำกับปูนา
ได้บ่ได้บ่
นี่ยังตัวนี้ยัง
โอ้ยนี่ไงตัวนี้
แทงจะล้ำรถ
อย่า
จะล้ำลงเลย
อ่ะรุ่นอีกรุ่นอีกบัดนี้มืองมได้นี่ มืองมมือจับ
แม่
ได้บ่ ไหน เอ้ยยาได้อีกแล้ว
เออปูเนาะ
เฮ็ดกี่โบเนาะ
บ่ได้เก่งแต่แบกน้ำแข็งเด้อ
เก่งไรจะเกียดอันนี้
เก่งฮอดจับเขียดพู้นแหล้ว
เก่งไรจะเกียดจ้ะ
เก่งทุกอย่าง
เก่งทุกอย่าง ยกเว้นผัวหาบ่ได้นำเขา
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย
ยกเว้นอย่างเดียวบ่เก่งนะฮะ
บ่เออลูกน้องข้อยเก่งทุกอย่างบ่เก่งแต่หาผัว <laughs> ผัวหาบ่ได้นำเขา พู้นน่ะได้อีกแล้ว
เออสิได้ กินก็ซื้อของใหม่ดิ
บ่เก่งแต่หาผัวหาผัวบ่ได้นำเขา
คงไปซื้อเด้ อ
บ่ผ่านแล้วค่ะ
รถเปิดเพลงจ้ะมาแล้ว
ผู้ชายย้านเก่งโพดหาได้ทุกอย่าง เบิ่งกะนะงมได้คือเขาบ่ล่ะนี่
บ่ได้
แต่จับเขียดปูมันก้มได้ได้
<laughs>
ปูมันละงมได้นะ
บ่เก่งคือไอ้ปู
ปูมันก้มได้ได้
แล้วตอนนั้นแล้วนี่ ป้าอะไรโอ้หลายเฮง
<laughs> เอาบ่ทันมันแหม
รอดบ่
ได้
หลายอยู่
มือโอ้
มื้อนี้เขียดออกหลายอยู่แต่เอาบ่ทัน
โห
บ่เก่งปานใด
มือคุบไว้
บ่แม่นมือกาว
ปล่อยมันไปเลย
ป่วยได้ป่วย
เอ้ามันคุบทันเนาะ
แต่ว่าลายได้เต็มพับป่าอยู่นี่
คนยันหนาม อย่างนี้ได้
พู้นมือกาวอยู่ทางพู้น
น้ำมีนะ
พู้น พู้นได้บ่
มันเลิก แรงกว่านั้น
เออน้ำตื้นเลย
พู้นน่ะเบ้ย
ได้ปะปู
ได้เลย
เอ
เอ้ยเอาอีกเอาเอา
อจะได้ เป็นทองที่เราเท่ามันเป็นหมู่สิ
นะ
คุบเขตบุเก่ง
งมงม
โอ้ยปวดจ้ะ
ฮ่า เป็นลมหนำเลย แล้วถึง
หมดเวลาคอยลงน้ำเด้อบาด
มือจับเขียดมือจับเขียด
ของหน้าแดง เป็นเรื่องหน้ามันจะเป็นเขียด เออก็คือกัน คุบไปอะไรที่เขาได้ถือเจอแล้ว
ได้บ่ทางพู้น
ตัวใหญ่ขนาด
เตี้ย
คิดได้เธอได้ตัวใหญ่ทำ เออคิดหลายเด้อ
มื้อนี้เขียดออกหลายอยู่มื้อนี้มันร้อน อากาศร้อน
หอนเนาะอากาศหอนมันคิดเออ
อืม
ฮะ แดดฮ้อน โอ้ย โอเค เรียกว่าคือ นี่นะแต่ที่ มันก็เกิดละเกิดเป็นน้องเขาเกิดว่า นี่เกิด
งูสิงงูสิง
มันก็ฮะ
งูสิงงูสิง
อย่าว่าเห็นงูเด้อบาดนี้เด้อ
สิงสิงพุ่นพุ่นพุ่น
ใส่ละเด้บาดนี้
พุ่นเด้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 
ใส่ละเอ้ย
เด้
โอ้ งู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  อันเด้หางมันน่ะ
เด้หางมันบ่ใหญ่น่ะทะละ
ไปแล้วไปแล้ว
ก็ทำแล้ว
งูงู
เขาบ่ย่านกันได้เขาเห็น
มาลุยน้ำลุยคลองลุยห้วยลุยห้อง หาอยู่หากินหาเก็บเขียด
มันก็ไปกันนั้นเนาะ
มันมาคือน้ำของมันเนาะไป